ถ้าเราให้มันกินก่อนมันก็จะไม่ค่อยเที่ยวใช่ไหมพี่ไม่ค่อยเดิน
มันก็บ่ค่อยเดินนะครับมันกินกินแล้วบ่เดินมันที่ มันที่หากินน้ำก่อน
อ๋อ
กินน้ำปั๊บทีนี้มันก็ แทะเล็มหญ้าไปเรื่อย
ครับวันละวันละสักสองก้อนเนี่ยพี่ตอนเช้า
ก็สองก้อนก็เยอะกันนั่นนี่ยังไม่หมดเลย
ถือว่าเป็นเทคนิคเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ให้มันกินก่อนพอเป็นเทคนิคก่อนครับลองท้องก่อน
ให้กินร่องท้อง ร่องท้อง เผื่อเรามีธุระเผื่อ ถึงไม่มีอะไรแล้วก็ถ้ามีฟางนะ
ครับ
มีกำลังอ่ะ
ถ้ามีกำลังให้มันกินเนาะ
นั่นเองครับ อย่างดีแล้วอย่างหนึ่ง มันดีกับกับงัวน้ำเพราะว่าแล้วมันได้กินพวกอาหารหยาบแล้ว มันกินพวกหญ้าอ่อนมันฉี่นี่บ่ไหลน้ำ
อ๋อขี่ไม่ไหล
ดีอย่างหนึ่งน้ำครับ
ครับนี่คือเทคนิคมันเนาะพี่เนาะ
ครับแม่น
ช่วงนี้คือยาอ่อนมันเริ่มขึ้นเนาะครับ
แม่น
ของพี่เดชนี่มีผลกระทบอะไรบ้างไหมพี่ในช่วงราคาที่มันต่ำตอนเนี้ยพี่ราคาต่ำ
ราคามันต่ำได้เราเราก็ไม่กระทบหรอกครับเพราะว่าเราเราเราเลี้ยงแบบแบบไร่ทุ่ง
ครับ
เราไม่ได้ซื้ออาหารให้กิน
อ๋อเราไม่ได้มีต้นทุนหลาย
ครับต้นทุนหลายเพราะว่ามันก็อยู่ได้
ครับ
เราก็ทนไปก่อน
ก็คือรอเวลาก่อน
ครับ แล้วก็บ่เป็นอย่างเพราะว่าเราเลี้ยงไร่ทุ่ง กินหญ้ากินฟางไป ถูกที่แพงเราก็อยู่ได้อย่างนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาชมฝูงวัว ลูกกระทบของพี่เดชนะครับเฟรมใหญ่ๆพอดีออกลูกมาสิบกว่าตัวแล้วมาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับฝูงวัวลูกกระทบว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เดชนะครับพี่เดชครับพี่เดชสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงเรื่องพี่ช่วงนี้สบายดี
มาดีครับก็เรื่อยๆครับ
ครับ ผลประกอบการเป็นไงพี่ออกมาสิบเท่าไหร่พี่กี่ตัวพี่
ออกมา สิบสามตัวแล้วครับ
อ๋อได้สิบสามตัวเนาะพี่เนาะ
ปีนี้สิบสามตัวแต่มันก็มีมีเสียบ้างครับ
ครับ ครับผม ส่วนมากเป็นตัวเมียในพี่ของพี่ผมมองมองดูส่วนมากมีแต่ตัวเมียนี่ครับ
ส่วนมากเป็นเมีย เมียเยอะกว่าตัวผู้ครับ
ครับตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้เนาะ บางตัวก็ออกแดงเข้มก็มีเนาะพี่เนาะ
บางตัวก็
แล้วแต่แม่เนี่ยพี่
แล้วแต่แม่บางทีก็แม่แดงก็ออกแดงเข้ม
ครับ
แม่เหลืองก็ออก เหลืองเหลืองแดงแดงขาวๆก็มีครับ
บางตัวก็มีติดบดเนาะพี่เนาะ
ตัวก็ติดบด
ครับตัวนี้สีแดงก็แดงเข้มเลยตัวนี้
กินยา กินฟาง
ตัวนี้ประมาณกี่เดือนครับพี่เนี่ย
ตัวแดงนั่นสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าโอ้โตไวเนาะพี่เนาะ
สามเดือนกว่ามันออกช่วง ก่อนปีใหม่นิดนึง
ครับ
เกือบสี่เดือนแล้ว
เกือบเกือบสี่เดือนเนาะถือว่าโตไวเนาะพี่เนาะ
ครับสี่เดือน มีเมษาพฤษภาสี่เดือนแล้ว
ครับลูกกระทบ
ครับครับสี่เดือน สี่เดือนละตีไปสี่เดือน
เป็นชุดเนาะพี่เนาะชุดนี้เนาะครับ
ชุดนี้ชุดนี้เป็นชุด ปีนี้ได้สิบ สามตัวนี่แหละ
สิบสามตัว
ออกได้สิบห้าแต่ตายสอง
อ๋อมันตายไปสองตัว
ป่วย
ป่วยตัวหนึ่งเลยพี่
ป่วยตัวหนึ่ง
ครับ
ออกไม่ครบตัวหนึ่ง
อ๋อออกมาไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ทำไมพี่เดชต้องเอาให้กินตอนเช้าล่ะพี่ช่วงเนี่ย
เอาให้กินเพราะว่าเรามีธุระปล่อยสวยสายแล้วเขาก็ กว่าจะปล่อยก็สี่ห้าโมง
ครับ
หัวมันหิวหัวมัน ออกคอก
อ๋อเรารอมันก่อน
ครับ รอมันก่อนครับ
ครับให้มันกินก่อน
กินแล้วมันก็กินน้ำเราก็นอน
อ๋อ
เรากลับมาเราก็ไม่ต้องรีบ
ครับ ให้เยอะไหมพี่ตอนเช้านี่ครับ
เช้าให้ประมาณก้อนสองก้อน
อ๋อพอเราล่อมันก่อน
ครับรอก่อน
ปกติพี่เดชปล่อยกี่โมงครับเนี่ย
ปกติอย่างอย่างอย่าง อย่างเร็วก็ สี่โมงครึ่งอย่างช้าห้าโมง
อ๋อประมาณนี้
ครับประมาณนี้
พอได้ทำธุระอย่างอื่นใช่ไหมพี่
ครับ พอได้ทุกอย่างอื่นไป ไถไร่ไปสวนไร่ไปนา
กี่ตัวแล้วพี่คือมันดูคือหลายใช่พี่หรือว่าเป็นเป็นวัวเฟรมใหญ่มันเลยดูเยอะครับ
เฟรมใหญ่มันเลยดูเยอะ
อ๋อดูแบบมันหนาเนาะพี่เนาะ
แต่วัวทั้งหมดมันแค่สี่สิบ สองตัวเองสิบสอง
สี่สิบกว่าตัว
ครับ
แต่ดูมันดูคือมันหลายเนาะพี่เนาะ
เขาว่าอู้ ปล่อยตามทางเดินเขาว่าอู้ให้มันเยอะแท้เขาว่า
ครับ
มันไม่ขายเบิ้งเขาว่าเอา มันบ่เยอะมันเดินตามทางมันเข่าแถวมันเลยดูหลายนะครับ
ครับครั้งก่อนที่ถ่ายไปนี่มีพี่น้องโทรมาหาดึงไหมพี่มาขอแบ่งบ้างไหมครับ
ถ้า ก็โทรมาเรื่องมาดูมาดูน้ำมาโทร มาปรึกษามา
อ๋อ มาศึกษาดู
มาปรึกษาดูว่างั้นอย่างนี้ครับถาม
ครับ
ถามการเลี้ยงการดูแลนะครับ
ครับ
ผมก็บอกไปตามที่ผมรู้แหละ
ก็พอได้ช่วยเหลือกันเนาะพี่เนาะ
ครับไม่ได้เจออะไรกัน ในไม่รู้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเนาะ
ครับอย่างแม่นี่แม่ไอ้แดงๆนี่แม่ตัวไหนนี่พี่ ตัวครับตัวแดงนี่ครับตัวงามๆนี่
นี่ครับ ตัวแดงตัวเมียนี่ นู่นเขาเขาเละลงข้างข้างไอ้ตัวผู้ ข้างตัวดำนะหน้าดำนะ
อ๋อแม่เขาสีเข้ม
ครับสีเข้มที่ว่าเขาลง
ครับอ๋อเขาเขาปักลง
นั่นแหละเขาบักลง
เขาให้ลูกเข้มเนาะพี่เนาะ
เขาให้ลูกเข้มเพราะว่าแม่เขาเข้ม
ครับแม่เขาเข้ม
ลูกได้ออกมาสวย อืม ยานี่กินดี
กินดีใช่ไหมพี่นี่
ก็ดีฟังก็ดี <laughs> ยาก็ดี
ครับ
เดี๋ยวมันก็ ถ้าเรามีล้างยิ่งดีเพราะว่ามันดึงมันจะไม่หกนี่เราให้กินชั่วคราว
อ๋อ อันนี้คือชั่วคราวไปก่อนเนาะ
เราเราใหญ่คอกอยู่พอดีพอดี
อันนี้เดี๋ยวย้ายคอกไปทางนู้นใช่ไหมพี่
ใช่เราไปทำล้างให้มันพอชั่วคราว ถ้า
โอ้ตัวผู้ไอ้พวกนี้ตัวผู้เนาะพี่เนาะ
แม่นตัวผู้ใช่ไหมตัวผู้
ต้นนี่ สีแดงเข้มดี
ผู้นั่นมาละ
อันนี้ก็แม่แดงใช่ไหมพี่
นี่แม่แดงแม่แดง อันนี้แม่ ตัวผู้นี่แม่แม่แดงแต่เป็นตัวเขียวๆข้างนี่แม่เขาเละนะ
อ๋อ
หน้ามอมดำๆนะนั่น
ครับ
แต่ก็ส่งลูกดีตัวนี้
ส่งลูกดีนะครับเนาะ
นั่นดิ
ส่งลูกดี
ผมว่าเอ้า วัวแม่นี่ส่งลูก ไม่ธรรมดา
มันออกมาเป็นชุดๆเนาะพี่เนาะเป็นรุ่นๆเลยครับวัวเนี่ย
มันมีรุ่นแรกก่อนเขาสามตัว
ครับ
นี่มุ้ยใหญ่นี่ขาวๆนี่ นี่ หนึ่ง สอง สามก่อนเขาเลย
ครับ
ไว้เขาสี่เดือนทุกตัวนี่สามตัวนี้แต่พวกนี้สองเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง นี่เดือนกว่า
ครับ
นี่ก็เดือนกว่านี่เดือนกว่านี่
แล้วอย่างถ้าแม่เฟรมใหญ่ๆแบบนี้ กี่เดือนมันถึงเป็นซัดพี่หลังจากคลอดลูกเนี่ยครับ
หลังจากเขาลูกมันก็อยู่
ครับโดยเฉลี่ยนะครับ
มันก็อยู่ที่ว่า ลูกแม่ลูกรีดนม ตัวนี้อ้วนก็เป็นเร็ว
อ๋อแล้วแต่ตัว
ครับเป็นตัวน้ำ
ถึงสี่ห้าเดือนไหมพี่เฟรมใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ยังไม่ถึงหรอกผมว่าเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ไม่เป็นเลยเพราะมันก็สี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
มันก็สี่เดือนแล้วยัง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 ไม่เป็น
แม่ทับยังพี่ แม่ยังไม่ทับ
ยังเลย
อ๋อ
มันอยู่หกเดือนนะ
ประมาณเต็มที่
ครับเกือบ
อยู่ที่ว่ามันแรงไม่แรงด้วยใช่ไหมครับ
นั่นเองมันอยู่แต่ว่าบางตัวก็สามเดือนก็เป็นแล้ว
บางตัวสามเดือน
ครับ
อ๋อคือสามถึงหกเดือน
แม่น
แล้วแต่อาหารด้วยเนาะ
เคยเคยเห็นมานะครับ
ครับแล้วแต่อาหาร
เคยเคยเลี้ยงมาน่ะ ไม่เกินนี่เคยเลี้ยงมา
พอถามเป็นความรู้ให้พี่ให้น้องนะพี่เผื่อมือใหม่
ครับครับ อืม
อยากเลี้ยงว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนดีอยากได้เป็นซัดไวอย่างนี้นะครับ
กันดิ อ๋อ อ๋ออ๋อแต่พูดถึงการจัดการผมว่า ผมว่าแต่คนเราเลี้ยงแบบทุนไม่ค่อยมีผมว่า มันสู่ลูกกระทบบ่ได้หรอก
ได้หลายกว่า
มันมันทนแล้วทีนี้มัน
หอมทน
มันทนแล้วทีนี้มันการการเลี้ยงมันก็บ่ค่อย ดื้อบ่ค่อยเที่ยวอย่างนี้นะ
อ๋อ
กินง่ายไว้ง่ายครับ
ก็กินง่าย
กินง่ายอ่ากินง่ายอยู่ง่าย
ของพี่เดชนี่คือลูกกระทบที่มาจากไทยเนาะพี่เนาะ
มาจากไทยมันเลย
มีเชื้อสายไทย
ครับ
เป็นวัวโค้งใหญ่แต่ว่าเลี้ยงง่าย
ครับ
เพราะ
จากจากไทย
ครับ
แม่เล็ก แล้วมันก็เอาบาชิ้นเรียบบาชิ้นมาใส่
ครับ
กับมาม่านมาใส่ลูกกระทบมาม่าน มันก็เลยออกมาเป็น เฟรมใหญ่
เฟรมใหญ่
ครับ
ครับแต่ว่าติดเชื้อสายไทยมามันก็กินง่ายอยู่
แม่นครับ
ครับ
มันก็เลยมีมีเลือดเลือดเลือดไทยใหญ่มามันก็เลยทน
มันก็เลยทนหน่อย
ทนการพวกพวกโรคพวกหยัง
ปรับตัวได้ดีเนาะพี่เนาะ
ครับตัวได้ดีครับ
ปรับตัวได้ดีแล้วก็ ให้ลูกก็ถือว่าไม่ห่างมากนะพี่เนาะ
ครับบ่ห่าง
สามถึงหกเดือนแล้วแต่ตัว
บ่ กับบ่ห่าง
เพราะว่ามันเป็นงัวเฟรมใหญ่เนาะของพี่เดชมันเฟรมใหญ่
ครับ มันอยู่ที่แม่วัวน้ำครับ
ครับ
ที่ที่สมบูรณ์ แม่สมบูรณ์ก็เป็นเร็ว
ส่วนมากพี่น้องมานี่แค่เขาอยากได้แบบไหนพี่พี่น้องมาที่ว่ามาเที่ยวชมมาโทรหานี่พี่
มาตู้หาเขาจะได้แบบพวก งัวแดงส่วนมากเงา
ส่วนมากชอบแดง
เงาแดงแล้วก็สวยๆ
อ๋อ ชอบสีแดงส่วนมากเนาะ
ครับ นี่แดงมันแบ่งมีแบ่งบ้างไหมถามเรื่อยแหละ
ครับ
ไล่ไล่ไล่ตามทาง
แล้วแม่บดพวกอะไรล่ะพี่เขาชอบไหมพี่พี่น้องส่วนมากที่ว่าเขาถามหรือว่าเขาจะชอบแดงมากกว่า
ชอบชอบบดก็ชอบ
บดก็ชอบ
ชอบบด อ้าวมันลอง
ลองหาอะไรพี่เนี่ย
ลองหาอะไรล่ะ อ๋อแม่มันชนกันหรอวะ เมื่อกี้
ครับมันมีชนชนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากินฟาง
ครับ
สักเดี๋ยวก่อนจะได้ถ่าย ให้ดูเห็นตัวชัดๆสักหน่อยว่าเออมันเฟรมใหญ่เผื่อพี่น้องท่านใดยังไม่เคยเห็นนะพี่เนาะ
<laughs>
ยังไม่ได้ดู
กันดินี่ครับ น่ะลอกทำไม
มันจะเป็นเฟรมใหญ่หน่อย
กินไปกินไป เดี๋ยวหายนี่ครับ
อย่าเริ่มงอกยังเหรอพี่ช่วงนี้
ยากำเริ่มมันเพราะมันถูกเริ่มถูกฝนแล้วมันก็ตรงไหนถูกฝนมันก็ เริ่ม เริ่มเขียว
ครับ
แต่สมมติฝนมันจะลงไม่แรง
อ๋อมันยังลงไม่แรง
เขตเนี่ย เขตเนี่ยลงแบบ พอยาจะชุ่มยาจะเขียวก็เหี่ยว
อย่างเราไม่มีพ่อคุมฝูงนี่วัวมันเป็นซัดนี่ มันทับ กี่ข้างติดพี่
มันมันทับทับได้เลยครับ
ทับปุ๊บนี่ข้างเดียวหรือสองข้างติดพี่ส่วนมากแล้วครับ
ส่วนมากมันไม่เกินสองครั้ง
ไม่เกินสองข้าง
ครับทำงานคุ้มฝูงอ่ะ
ครับ
นอกจาก แม่วัวมันจะมีปัญหา
หรือว่าไอ้ข้างแรกบางทีที่มันไม่ติดเพราะบางทีมันยังไม่เป็นสมบูรณ์มากใช่ไหมพี่เพิ่งเริ่มเป็นซัดอะไรเงี้ย
มัน บางทีเพิ่งมันชัดบางทีมันก็มันก็
เราก็เห็นตามๆกัน
ตามจับตัดไม่ค่อยได้ มันก็เลยทับมันก็ไม่ติด
อ๋อ แต่แต่ไอ้รอบสองนี่ไม่เกินสองที
ครับ
ครับเหมือนกับว่าแม่มันยังไม่สมบูรณ์มากอะเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่ามันมันติดพ่ออย่าง พ่อวางพ่อคอกมันทับหลายที จังหวะช่วงยาเช้าไม่ติดมันทับได้บ่ายอีกมันก็ติดมานี่
อ๋อมันไม่ได้ทับทีเดียวนี่พี่
แม่นครับ
อาอาการเป็นยังไงเบื้องพี่ไอ้ตั้งแต่วัวที่เริ่มเป็นซัดอะตัวผู้มันจะเริ่มตามใช่ไหมพี่
มันมันจะเริ่มวัวจะเริ่มมันจะเริ่มมันจะเริ่มแบบแบบไม่ค่อยกินยาแล้วมันก็ร้องบางตัวนะ
ครับ
บางตัวก็บ่ร้องก็มีน้ำเมือกไหลนี่ไอ้กินมันจะบวม
ครับ
บวมที่นี่มันได้กลิ่นว่าผูค่อยกินเนาะ
ตัวผู้ก็จะคอเคลียร์นะพี่
ครับมันจะคอเคลียร์ ได้กลิ่นมันจะคอเคลียร์ไม่กินยามันก็จะ บางตัวมันเป็นแรงมันก็จะ ขึ้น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 คม คมกัน
ครับ
แล้วก็หัวหน่อยก็ดมตาม
อ๋อเดินตามเป็นขบวนเลยทีนี้
ครับเดินตามเลยครับดูยากหรอกถ้ามีงัว
ดูง่ายๆเนาะพี่เนาะ ดูง่าย
ถ้างัว ฝูงน่ะดูไม่ยาก
ๆครับแต่ไม่เกินสองรอบใช่ไหมพี่ส่วนมากไม่เกินสองรอบถ้าไม่มีปัญหา
ไม่เกินรอบ ไม่เกินรอบ นี่หา
ครับ
แต่ว่ามีตัวหนึ่งเรื่องผม ข้างเดียวติดเลย
ครั้งเดียวติด
ครับ ลูก แท่งลูกประมาณไม่เกิน เดือนกว่าๆครับจับตัดแบบเขาติดเลย
อ๋อเขาก็กลับซัด
เป็นเลี้ยวเพราะว่ามันมดลูกมันสมบูรณ์
อ๋อ ครับ
ตัวที่บอกว่าออกมาแล้วมันไม่สมบูรณ์นะ
ครับ อ๋อเขาก็กลับซัดไว
ไหนเนาะ ครับ ไหนผมนั่งให้ดู ผมว่าเอ้าทำไมมันเป็นเร็ว แล้วก็ผ่านด้วยนะครับ
ทีเดียวติดใช่ไหมพี่
ครับที่เราติดแล้วพามพร้อม
ครับ
นี่แม่นี่ นี่
โอ้แม่นี่สวยนะพี่
แม่นี่แหละเนี่ยลูกอย่างสวยตัวผู้ออกมา
อ๋อที่ออกมาแล้วมันตายเนี่ยไม่สมบูรณ์
ข้าวมาตายผมดึงคัดออกโอ้ผมยังเสียดายเลย
โอ้แม่เขาสวยนะพี่เนาะแม่เขาเฟรมดี
แดงเหมือนไอ้ เมื่อตัวนั้นน่ะ นี่มันตัวนี้ นี่ลูกเขา
อ๋อ ใหญ่อย่างนี้ก็แถวบ้านเองก็มีของพี่กิ้นที่อยู่วังปวกก็ของพี่เดชครับ ที่เฟรมใหญ่ๆก็ประมาณห้าสิบตัวครับห้าสิบกว่า
พุงใหญ่เห็นบ่ อยู่ข้างทางไหม
อยู่ข้างในบ้านครับวังปวกครับเฟรมใหญ่แบบนี้ครับ
โอ้เคยเห็นเรื่องอยู่เคยเห็นเรื่องอยู่
ครับของพี่กิ้นตั้งแต่สมัยลุงเบี้ยวอยู่เนี่ยเลี้ยง เป็นห้าสิบหกสิบปีแล้วฝูงนี่
โอ
ครับ
้ กินไม่เหลือ
เพราะอันนี้มันเฟรมใหญ่เสมอนะพี่เนาะเฟรมมันแบบเสมอกันนะครับมัน
มันก็ เสมออยู่พวกว่าสมัครเสมอแต่แต่ว่าสาวก็สูงนะครับเพราะว่ามันแนวแม่มันสูงว่าสาวมาขายาวสูง
ครับ ครับ
พ่อมันขายาว ก็เลยบอกว่าเออพวก เขาคนที่ว่ามีมีวัวแล้วเนี่ยอยากให้เฟรมใหญ่แล้วเอาพ่อวัวใหญ่มาใส่
ครับ ผลตอบแทนมันสูงกว่านะพี่เนาะ
ไม่ ครับไม่ต้องต้องจำเป็นต้องเป็นร้อยก็ได้
ครับ
แต่ส่วนมากร้อยอ่ะมันจะไม่สูง แต่มันจะออกข้าง
เนื้อมันหลาย
คะแนนหลายส่วนมากนะ
ครับ
ไอ้พวกนี้มันลูกผสมกระทบมันก็เลยใหญ่
มันเลยใหญ่เนาะ
ครับ
ถ้าได้ไอ้เนื้อหลายๆมาเติมนะพี่เนาะ
ว่าครับยิ่งยิ่งได้พัฒนาไปเรื่อย
จะได้หลายบาทกว่าเดิมทีนี้
แม่น
ถ้าเราให้มันกินก่อนมันก็จะไม่ค่อยเที่ยวใช่ไหมพี่ไม่ค่อยเดิน
มันก็บ่ค่อยเดินนะครับมันกินกินแล้วบ่เดินมันที่ มันที่หากินน้ำก่อน
อ๋อ
กินน้ำปั๊บทีนี้มันก็ แทะเล็มหญ้าไปเรื่อย
ครับวันสักวันละสักสองก้อนเนี่ยพี่ตอนเช้า
สองก้อนก็เยอะกันนั่นนี่ยังไม่หมดเลย
ถือว่าเป็นเทคนิคเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ให้มันกินก่อนพอเป็นเทคนิคก่อนครับลองท้องก่อน
ให้กินรองท้อง รองท้อง เผื่อเรามีธุระเผื่อ ถึงไม่มีอะไรแล้วก็ถ้ามีฟางนะ
ครับ
มีกำลังอ่ะ
ถ้ามีกำลังให้มันกินเนาะ
นั่นเองครับ อย่างดีแล้วอย่างหนึ่ง มันดีกับกับงัวน้ำเพราะว่าแล้วมันได้กินพวกอาหารหยาบแล้ว มันกินพวกยาอ่อนมันฉีดบ่ไหลน้ำ
อ๋อขี่ไม่ไหล
ดีอย่างหนึ่งน้ำครับ
ครับนี่คือเทคนิคมันเนาะพี่เนาะ
ครับแม่น
ช่วงนี้คือยาอ่อนมันเริ่มขึ้นเนาะครับ
แม่น
ของพี่เดชนี่มีผลกระทบอะไรบ้างไหมพี่ในช่วงราคาที่มันต่ำตอนเนี้ยพี่ราคาต่ำ
ราคามันต่ำได้เราเราก็ไม่กระทบหรอกครับเพราะว่าเราเราเราเลี้ยงแบบแบบไร่ทุ่ง
ครับ
เราไม่ได้ซื้ออาหารให้กิน
อ๋อเราไม่ได้มีต้นทุนหลาย
ครับต้นหลายเพราะว่ามันก็อยู่ได้
ครับ
เราก็ทนไปก่อน
ก็คือรอเวลาก่อน
ครับ เราก็บ่เป็นอย่างเพราะว่าเราเลี้ยงไร่ทุ่ง กินหญ้ากินฟางไป ถูกที่แพงเราก็อยู่ได้อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาต้องการเงินก็ต้องขายเก่าแหละ
มันจำเป็นค่อยว่ากันเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับไม่ว่ากันเออ
ครับขายแค่เท่าที่จำเป็น
เออ ว่าว่าถูกจะไม่ขายมันไม่ใช่หรอก ต้องการเงิน
มันจำเป็นก็ต้องขายเนาะพี่เนาะ
ต้องการเงินใช้ก็ต้องขายเด็
ครับ
มันอยู่ที่เราต้องการน้ำ อ่ะไป เห็นไหม
ถ้ามีพี่น้องสนใจ อยากได้ยกฝูงขายไหมพี่
<laughs>
มีคนถามไหมพี่ถามยกมีไหม
แต่ก่อนเคยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนสมัยวันแพงๆเนาะ
ครับ
ก็ทำ
แต่
ทำเขาพูดเล่นกันนะ
แต่ถ้าโปรโมทไม่แน่นะพี่นี่ถ้าจะขายจริงๆนี่
<laughs> เพราะว่าเราก็อยากเลี้ยงไปก่อนแล้วเพราะว่าเรายังกำลังเลี้ยงยังยังไหวอยู่นะครับ
ครับ ยังไหวอยู่โอ้กว่าจะสั่งได้ขนาดนี้เนาะพี่เนาะ
เออเออ กันเด้อ
อันนี้มันเป็นงัวเราคัดเนาะพี่เนาะ
เออเขาเลี้ยงมาอะไรไม่นั่นก็เราก็สะสมไว้พอ วัวนี่ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเพิ่ม
ครับ
มีแต่ คอกเดียวเพาะมาเรื่อยๆเปลี่ยนแต่พ่อวัว
เปลี่ยนแต่พอวัวเอา
ครับเพราะว่ามันเป็นวัวลูกคอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆขยายมาเรื่อย
ครับ ปีหนึ่งนี่มีรายได้จากวัวประมาณเท่าไหร่ละพี่ปีหนึ่งครับ
ปีนึงเฉลี่ยแล้วมันก็ เฉลี่ยเฉลี่ยนะอย่างอย่างบ่ได้เลยก็แสนกว่าบาท
อ๋อเราไม่ได้ขายทุกตัว
ฮะ
อ๋อคือขายเฉพาะพอใช่
ขายว่าใช่เฉลี่ยเราอยู่แสนกว่าบาท
อ๋อแสนกว่า
ครับ
แล้วรายได้มาจากทางไหนเด้อเดี๋ยวพี่ผมก็เห็นพี่เดชรถก็มีรถไถมีรถตุ๊กมีรถกระบะมี
มันก็รายได้ส่วนส่วนมากมันก็ได้จากวัวนี่แหละครับ
อ๋อได้จากวัว
ครับจากวัวเป็นเงินก้อนส่ง เงินก้อนส่งส่งส่ง
อ๋อ หลักๆคือเงินก้อนจากวัว
หลักๆคือ จากวัวหลักๆรองมากับพวกทำไร่ทำสวนประกอบ
รองลงมาล่ะพี่ ประกอบกัน
ประกอบกันเสริมไปน้ำ
อ๋อขี่วัวก็ไปใส่ไร่ใส่สวน
ครับได้อย่างนี้หมุนเวียนไป
อ๋ออยู่ได้เนอะพี่เนาะอย่างนี้เนาะ
มันอยู่ได้เพราะว่าถ้าวัวอย่างเดียวเราก็บ่ได้อย่างเดียวเพราะว่ามันก็ไม่พอกินมันก็พอกินอยู่แต่ว่ามันก็ต้องขัดสนนะครับ
ครับอ๋ออันนี้เราอาศัยว่าทำหลายทาง
ต้องทำไร่ทำ หลายทาง แต่หลักเลย ไม่ได้หลักคือคือวัว
วัว
ยืน
อ๋อ
เป็นเงินเก็บเงินที่ว่า
มันเป็นเงินก้อนใช่ไหมพี่
เงินก้อน
ครับ อ๋อทีนี้พี่เดชก็คือรถไถมีรถตุ๊กๆมีมันก็เลยประหยัดต้นทุนไป
ไปเพราะว่าเพราะว่าเครื่องมือเรามีแล้วตอนนี้
ครับ
เครื่องมือเรามีแล้วเราก็ประหยัดอยากไปทุก ทุกพวกเขาพวกน้ำพวกซังพวกข้าวโพดพวกอะไรว่ากินมันก็สะดวกสบาย
อ๋อ ก็คือว่าไอ้รถที่ได้มานี่คือก็มาจากวัวใช่ไหมพี่
ครับได้จากวัวนี่แหละส่วนมาก
อ๋อค่อยๆสะสมไป
ค่อยสะสม
ครับ เออก็เป็นแนวคิดเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะพี่เนาะบางคนที่
ครับ
อาจจะมีที่มีทางหรือว่าพอเลี้ยงได้ที่ว่าไม่ชอบทำงานโรงงานเนาะ
แม่นทำงานครับ
อาชีพอาชีพว่าเราอยู่บ้านก็มีอาชีพได้พอมีเงินได้เนาะพี่เนาะ
อาชีพ ถ้าเราอยู่ได้เราก็ค่อย สะสมไปครับ มีถ้ามีนาก็ทำนาไป
ครับ
ไร่ก็ทำไร่ไปแต่อย่างน้อย ถ้าทำหลายก็บ่ไหวเพราะว่าเราก็เหนื่อยคนเดียวมันแบบ
ไม่ทันเลยพี่
ไม่ทันเพราะว่า เราเลี้ยงวัวนำเด้ครับ
<laughs> มามันต้องเลี้ยงวัวด้วย
เออครับเลี้ยงวัวนำ
ครับ
คุณเนี่ย
แต่แต่ตอนนี้คือทดลองหย่าในอยู่เนาะพี่เนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ทดลองอย่างในอยู่ทดลองอยู่ได้ได้กำลังพึ่งได้ต่อสอง
ครับ ได้ต่อสองเนาะ
ครับกำลังกำลัง
เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะไปถ่ายลงให้พี่น้องสักเดี๋ยวเนาะพี่เนาะให้พี่น้องดูเผื่อ
อ่าครับ
พี่น้องคนไหนอยู่ไม่ไกลมากไม่มีบ่อนซื้ออะไรเนี่ยอาจจะมาขอแบ่งไปปลูกอะไรเงี้ยครับ
แม่นครับ ครับ ได้ครับได้นิดหน่อยได้อยู่จน
พอได้มาแบ่งกันพัฒนาเป็นนะพี่เนาะ
พัฒนา
แล้วถ้าอย่างให้พี่เดชเปรียบเทียบยาในกับยาขนนี่ อันไหนดีกว่ากันพี่เอาข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะพี่
เทียบเทียบการปลูก
ครับ
กับคนกับยาในมันปลูกในนาคือกันเนาะครับ
ครับ
เพราะว่าอยากคนอะไรอะไรมันปลูกกับ ไร่กับ ที่ที่โน้นบ่ได้ มันต้องปลูกกับนาอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นยากึ่ง
ครับ
กึ่งน้ำ
ชอบน้ำ
ชอบชอบน้ำนิดนึงแต่ไม่ชอบหลายชอบแบบ
อ๋อ
ชอบไปถึงการขังขังก็ไม่ดี
ครับ ถ้าปลูกโคกมันก็จะยากในการให้น้ำใช่ไหมพี่
ยาก น้ำมันก็จะเหี่ยวมันก็ได้แต่มันก็ไม่ไม่บ่อยโต
ไม่งาม อ๋อ
แต่
แล้วเรื่องของการกินล่ะพี่งัวกินอันไหนดีกว่ากันพี่
การกินมันก็ ก็กินดีคือกันหญ้าขนก็กินดี
ครับ
หญ้าขนที่มันเสียอย่างเดียวคือปลูกกับน้าแล้วที่มันจะลาม
อ๋อ
มันลามเร็ว
มันลามดีเอาออกยาก
ครับลามดีถ้าถ้าเกิดเขาอยากคาอยากอย่างนี้นะครับ
ครับ
ลามเผื่อไม่ติดน้าคนอื่นนี่เขาบนยิก
อ๋อ
ไถก็ไถไป
ไอข้อเสียมันนั่นคือข้อดีคือมันแพร่พันธุ์ไวครับอ๋อ
ครับแพ้ไว้โตเร็วคือกัน
แต่งัวก็กินดีคือกัน
ดีคือกัน
อ๋อ แต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่ ไม่มีตังค์ไปซื้อยาในก็ไปหาเกี่ยวยาขนมาปลูกก็ได้เนาะพี่เนาะ
ได้คือกันได้ได้ปลูกคือกัน
ครับ งัวกินดีคือกัน
แต่ว่ามัน อยากขนนี่ถ้าบ่ถูกน้ำถูกอย่างมันก็บ่โตคือกัน
อ๋อก็คืออยาชอบน้ำคือกัน
ครับมันก็บ่โตแบบมันก็ขึ้นแบบ เหลืองๆไปงั้นเลย
ครับ
เหลืองแล้วมันก็ อยากขนถ้ามันโตยาวหลายก็บ่ดีอยากขนเสีย
ไม่ดี ครับ
มันทำยาไอ้แห้งก็บ่ค่อยได้มันมันต้องบดอย่างเดียวเพราะว่าลำมันแข็ง
อ๋อถ้าแข็งงัวมันกินไหมพี่ถ้ามันไอ้บ่อนแข็งแล้ว
บ่ขิงก็กินแล้วครับ
โอ้มันก็กินแต่อ่อนคือเก่า
มันกินแต่อ่อนหมูเกี่ยวๆมาแหละม่วงม่วงคนนั่นแหละ
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไอ้ดูอายุมันให้เหมาะสม
ครับก็เกี่ยวได้แต่ว่าอย่างในนี่
อ๋อ
แกก็กินเพราะว่าคนมันอ่อน
อ๋อมันอ่อนกว่าต้นมันน้อยกว่า
ลำลำอ่อน ครับมันเล็กมันยาวได้เป็นศอกได้มันก็ เกี่ยวเป็นยาแห้งก็ได้
ครับอ๋อถือว่ามันมันตอบโจทย์กว่าดิ
ก็เลยครับนี่แหละผมก็เลยทดลองเบิ่ง
ตอบโจทย์กว่า ครับ อันอันนี้คือเราทดลองแล้วถึงมาเล่าให้พี่น้องฟังนะพี่เนาะ
ว่า ครับเพราะว่าผมเคยตัดกองไว้มันแห้งเอาเห็นบ่ที่ที่เหลือเนี่ยนะ
ครับ
มันแห้งปั๊บ เอามาให้วัวกิน มันก็กินดีเหมือนฟางเลยล่ะ
กินดีคือกัน
ครับต้องมาลด ใหญ่หนึ่งสองรถ
อืมมันก็กินดีคือกันเนาะ
มันก็กินดีคือกันผมว่าเออมันก็ตอบโจทย์ ทำจะฟางแห้งก็ได้
เดี๋ยวให้พี่เดชพาเข้าคอกพาชมแม่พันธุ์สักหน่อยนะพี่พอเข้าได้ไหมพี่มันชนไหม
ไม่ชนหรอกเดี๋ยวต้อง
ลูกอยู่ข้างนอกไม่น่าเท่าไหร่นะครับเนาะ
กันกันไว้จังหน่อย กันไว้จังหน่อยเดี๋ยวหาไม้ก่อนเผื่อเผื่อมัน
เผื่อมันจะฟึดฟัดใส่เนาะมันมีลูกอ่อนครับ
เออเดี๋ยวหา หาไม้ก่อน